มดข่าวพาเพลิน สวัสดีค่ะ รับฟังข่าวสดๆ กับมดข่าวพาเพลินนะคะทุกคน ครูบิ๊ก พรมณฑ์ไม่ยอมประกาศตามตัวคนที่วาดภาพโลโก้หญิงใส่ชุดไทย ดราม่าปังชายังไม่จบง่ายๆนะคะ แม้ว่าคุณแก้มเองจะขอโทษ ร้านที่ถูกยื่นโนติสหมดแล้วก็ตาม แต่ประเด็นเรื่องโลโก้ผู้หญิงใส่ชุดไทยจะไม่จบง่ายๆค่ะ หลังจากพีรมนชมทวัฒน์หรือว่าครูบิ๊ก เจ้าของอาภรณ์งามสตูดิโอ ผู้เชี่ยวชาญด้านเครื่องแต่งกายไทยโบราณ ได้โพสต์เฟซบุ๊กถึงกรณี การนำภาพของหญิงใส่ชุดไทยไปใส่โลโก้ร้านดัง พร้อมกับตั้งข้อสังเกตว่าภาพโลโก้นี้เหมือนกับภาพที่ตนเองออกแบบจัดวางท่าทางให้กับนางแบบ เพื่อถ่ายปฏิทินสุรายี่ห้อหนึ่ง เมื่อปี สองพันห้าร้อยห้าสิบ ผลงานออกแบบชุดไทย แม้ว่าในรายการโหนกระแสเมื่อวันที่หนึ่งกันยายนที่ผ่านมาคุณแก้มเองจะออกมาชี้แจงว่าตนจ้างบริษัทออกแบบลายเส้นโดยบอกว่าตนเองชอบลวดลายไทย ให้น้องหาแบบงานหญิงไทยมา ณ วันนั้นน้องหาแบบมา โดยบอกคอนเซปต์ว่าอยากได้หญิงไทยสวยๆ หรือบ่งบอกความเป็นไทย โดยต้องการความเป็นไทยที่มีความสง่างามคล้ายของรีเจนซี่อะไรก็ได้ เป็นคอนเซปต์ไม่ใช่ก๊อปปี้ ซึ่งตนได้นำคอนเซปต์ที่น้องๆคิดไปถ่ายรูป เพื่อให้นำภาพไปวาดเป็นโลโก้ต่อไป ล่าสุดครูบิ๊กนะคะออกมาเคลื่อนไหวถึงประเด็นดังกล่าว ระบุว่าประกาศคนหาย วอนนักสืบชาวเน็ตโชว์ skill ช่วยสืบหน่อยครับ ว่าคนที่รับวาดงานรูปลายเส้นนี้ คือใคร อยู่บริษัทไหน นอกจากนี้ยังโพสต์ข้อความเพิ่มเติมว่า คณะกรรมการพิจารณาเครื่องหมายการค้ากรมทรัพย์สินทางปัญญาจะดำเนินการอย่างไรครับ หลังจากโพสต์ไปไม่นานก็มีคนเข้ามาแสดงความคิดเห็นจำนวนมากเลยค่ะ เช่นบอกว่าเขาฟ้องคนอื่นเท่าไหร่ ฟ้องเขารวมเท่าที่เขาฟ้องคนอื่นคูณสองครับ จัดการเลยค่ะอาจารย์ จัดการให้เป็นกรณีศึกษาครับ ทำกับคนอื่นได้ แต่พอกับตัวเองโดนเองจะทำยังไง ผู้ออกแบบควรจะฟ้องนะคะ ผลิตภัณฑ์ใช้โลโก้ที่ลอกเลียนแบบเงาภาพของนางแบบรีเจนซี่ชัดเจน สร้างรายได้ให้กับเจ้าของผลิตภัณฑ์เป็นกอบเป็นกำ ควรฟ้องค่ะ คิดค่าความเสียหายเป็นจำนวนเปอร์เซ็นต์ตามจำนวนยอดจำหน่ายต่อขวดเลยค่ะ ยอดขายบวกงบการเงินเปลี่ยนแปลงไม่ได้อยู่แล้ว หนูดูแล้วเหมือนไม่จริงใจพูดตามบทค่ะ ครูบิ๊ก พรมณฑ์ไม่ยอมประกาศตามตัวคนวาดภาพโลโก้หญิงใส่ชุดไทย ขอขอบคุณข้อมูลจากที่นี่ ดอท คอม ค่ะ ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์และกดกระดิ่งติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องมดข่าวพาเพลินด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ